หลังจากที่ประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัยแล้วฆราวาสส่งสัญญาณตีฆ้องตีกลองร้องเป่าว่าพิธีอันศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเกิดขึ้นโดยทีมของท่านเจ้าภาพจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงนะคะเป็นภาพที่ปิติบุญเหลือเกินสำหรับใครที่มาไม่ได้นะคะก็สามารถที่จะชมคลิปไปพร้อมๆกันนะคะโยมเพนก็จะชมเป็นเพื่อนกันแล้วก็พากเสียงเป็นระยะระยะนะคะนี่คือทีมของเจ้าภาพนะคะให้เกียรติทีมเจ้าภาพได้จุดธูปบอกกล่าวสักการะที่โต๊ะบวงสรวงก่อนนะคะและนี่เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ก็คือท่านนายกพิชัยเชนชาญนะคะแล้วก็ตามด้วย
ครับ อ่าแล้ว
ท่านกำนันแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะที่ อยู่ในงานนี้ก็ให้เกียรตินะมาจุดธูปเทียนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ด้านด้านหน้าของโต๊ะบวงสรวงนะคะเป็นภาพที่ปิติใจเหลือเกินนะคะท่าน ที่รับชมคลิปนะคะโยมเพนอาจจะกล่าวหรือว่าเอ่ยชื่อท่านได้ไม่ครบนะคะไม่ว่ากันนะคะก็ถือว่าได้ชมคลิปไปพร้อมๆกันนะคะมีทั้ง ข้าราชการด้วยนะอันนี้พี่เลนะก็มาอยู่ใน งานนี้ด้วยนะคะจนตลอดงานตั้งแต่ค่ำคืนนะจนถึงช่วงกลางวันก็รับบุญไปเต็มๆนะคะหลายๆท่านที่อยู่ทั้งสองวาระบุญใหญ่นั่นคือช่วงตอนค่ำนะตอนดึกนะแล้วก็ อยู่ในช่วงของการได้เทนะช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะก็น้อมจิตน้อมใจ อนุโมทนานะคะกับทุกท่านนะคะที่อยู่ได้ทั้งสองวาระหรือท่านที่อยู่ในวันที่ ยี่สิบสาม คือวันนี้นะคะก็อนุโมทนารับบุญนะคะร่วมกันนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะคะและนี่เป็นภาพมุมกว้างๆเลยนะคะที่โยมเพนพยายามที่จะเก็บบริบทของงานให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะทำให้ บรรยากาศของการหล่อหลวงพ่อสำเร็จนะคะใครที่ไม่ได้มาก็ได้รับชมนะคะหรือผู้ที่มาอยู่ในงานอยากเห็นตัวเองนะคะก็รับชมได้ในช่องนี้นะคะโยมเพนจะพยายามลงให้หมดเลยนะคะแล้วก็จะไปอัพอยู่ในกินเที่ยวพะเนียดนะคะ ทำให้ท่านที่อาจจะอยู่ในท้องที่อื่นนะคะเข้ามาในกลุ่มกินเที่ยวพะเนียดก็จะได้เห็นนะคะโยมเพนจะลงคลิปรัวๆนะคะไม่รอนะไม่รอให้วิวขึ้นนะคะ เพราะว่าจะต้องรีบเผยแพร่คลิปเยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นห่วงเวลาที่สำคัญเหลือเกินนะคะนี่ในภาพท่านนายกพิชัยเชนชาญก็นะคะจุดธูปแล้วนะคะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุค่ะ